สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ น้องแวนชาวเน็ต ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับที่จะไม่พลาด ความสนุกนะครับ
ลดน้ำหนักตั้งแต่มกรา ลดไปลดมา สิงหาแม่งหนักกว่าเดิม
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันอยู่กินไม่ได้ แววตาฉันเหลือบไปเห็นอะไรต่ออะไร
อย่าเรียกว่าแก่
ทำไมอ่ะ
เกิดก่อนแค่นั้นเอง
น่ารักทั้งนั้นเลย
ความรักมันเป็นแค่เพียงตัวเลข
ครับผม
มันไม่ผิดหรอกค่ะ
อ่าฮะ
เออ ถึงจะแก่ก็แก่แค่สังขารแต่สันดานเรายังวัยรุ่นอยู่เสมอเนาะ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาอะไรล่ะ เขาให้ไปเลี้ยวซ้ายมึงเห็นป้ายไหมน่ะ โอ้ กูจะเชื่อใครดีเนี่ยเชื่อป้ายหรือเชื่อสิริ
บอกให้เลี้ยวทำไมไม่เลี้ยว
โอ้ก็ป้ายมันบอกไปอีกทางนึงไงกูเลี้ยวขวาป้ายบอกเลี้ยวซ้ายอะไรของมึงเนี่ยสิริ
มึงเถียงกูทำไมมึงรู้ทางหรอ
กูรู้ว่ามึงเป็นคนบอกทางแต่มึงจะมาให้กูเลี้ยวได้ไงล่ะ ป้ายมันบอกไปซ้ายสิริมึงทำอะไรเนี่ยแล้วมึงบอกกูเลี้ยวขวาอะไรของมึงเนี่ยสิริ
ถ้ามึงรู้มึงมาถามทางกูทำไม
เอ้า สิริเหี้ยอะไรมาด่ากูเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย มึงเป็นระบบดิจิตอลไม่ใช่เหรอ เอ ไอ ไม่ใช่เหรอมึงมาด่ากูได้ไงเนี่ย
สิริก็มีหัวใจนะมึง
โอ้เจ็บตายเลยสิริ มิน่าล่ะเขาถึงไปฟ้องสิริกันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นไรละวะพูดดีดีนะบักฮูผี
ยังเดี๋ยวเขาตกว่าอีกโอ้ยสิริเอ้ย
ไม่มีมันก็ไม่ตาย อยู่คนเดียวมันก็สบาย วันวันๆจะเมาจะไม่จะทำอะไรไม่ต้องสนเธอ ตลอดเวลาที่เราคบกันคงมีแต่ฉันรักเธอก็ดีแล้วเธอที่เธอทิ้งกัน ยิ่งอ่อนแอยิ่งทำให้เจ็บเป็นเท่าตัว เธอไม่เจอกับตัวคงไม่มีวันจะเข้าใจ ดีที่ฉันให้เธอให้เธอไป